ครับ ต่อนกโซนแถวบ้าน โคกเสียไข่ หนองโจดโคกเสียไข่ครับ ห้าคนเดียวมื้อนี่เดินเดียวเลยมื้อนี่ <laughs> เฮ็ดโอนเติบ ยินแต่เสียงนก คู่ใส่กันกับนกต่ออยู่พุ่น ฮะเป็นจั่งใด มิดไผมิดมันล่ะอย่างนี้ ให้มึงจะเข้าย่างไปส่องมึงกันนะมันเป็นจั่งใด แต่เก่ามัน เรียบร้อยนะแนวนี้ เฮ็ดว่านอนแต่เก่ามันคันนกถือมันบ่ปากบ่ตีนะแต่เก่ามัน มิดอิงติ่งอยู่โลด นกป่าก็มิด นกซอก็มิดโอนใส่พุ่น แย่ย่างไปมึง ทางหยังซะว่ามีแต่หลุมแท้ ไกลแล้วคือมิดอยู่วะ คือบ่ได้ยินเสียงดิ้น หรือตั๋วกันบ่เพิ่นนี่ มันกันนะ ฮะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย หนูไปเลียดพุ่น ดิ้นบัวๆ อยู่พุ่น นกลงซะกันครับ นี่ครับ โตมัน โอ้ย หมาน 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 แล้ว มาแล้ว บาดนี้